อ่าตัวนี้น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นบอลลูน
พอเราลงมานะฮะ เราก็จะลงมาตีบอสในนี้ เราก็จะได้ของรางวัลอะไรกันไปตามที่เขาแจกเนี่ย ตามนี้ก็คือเราก็เอาขึ้นไปแลก Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาส่องเกี่ยวกับกิจกรรม Halloween ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับ อันนี้คือพวกผมลองเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้มาอธิบายให้เพื่อนๆได้แบบชัดเจนแล้วก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็มีพี่ปอนนะครับกับพี่ก้าเรามาให้ข้อมูลในการผิดพลาดนะจะได้ชัวร์ๆสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กิจกรรมแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมีซุปตา Halloween ตัวนี้จะเหมือนกับพวก TikTok อะไรพวกนี้ที่มีไปแล้วอะเนอะถ้าเกิดถ้าชนะก็จะได้เป็นพวกของรางวัลไปครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่หลักๆที่มีเพิ่มจะเป็นรหัสลับวิญญาณ รหัสลับวิญญาณนี่มันเล่นยังไงนะครับพี่ไงนะครับพี่ปอน
รหัสรับวิญญาณอ่ะ จริงๆมันยากอยู่ก็คือ ส่วนใหญ่นะตอนเนี้ยที่ที่พี่เข้าใจนะก็คือมันจะมีไอ้ตรง เราต้องกดไปที่ฉลอง Halloween นะครับ
ครับผม
กดไปเสร็จปุ๊บ มันจะมี คำว่ารายชื่อยมทูต Exclusive ครับ
อ่า
มีสามตัวทีเนี้ยแต่ละคนอ่ะจะไม่เหมือนกันนะ
เห็นละเห็นละ
แต่ละคนแต่ละ
อืม
ไอ ดี จะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็คลิกคลิกที่ เอ็น พี ซี ตัวแรกไปอ่ะลองคลิกแล้วเดินไป
อืม
เดินไปเสร็จ ทีนี้พอเดินไปถึง เอ็น พี ซี เราก็กดตรงท่าทางครับ ทีเนี้ยกดท่าทางอ่ะมันต้องกดทุกท่าเว้ยต้องกดเรื่อยๆ
จริงปะเนี่ย
เพื่อที่ เอ็น พี ซี มันจะบอกบอกเลขมาว่าเป็นเลขอะไร
อ๋อ
เราก็จำเลขนั้นไว้
ประมาณอย่างนี้
อ่าก็ทำอย่างเงี้ยก็ทำแบบนี้สามตัวครับ
แต่ตัวข้างบนตัวข้างบนมันจะให้เป็นตัวอักษรนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวอักษรอะไร
แค่นี้แหละ อืม ตัว ตัวข้างบนนี้ยากเกินไม่เข้าใจเหมือนกันก็รอดูโลก ดู
โอเคครับ
ดูโลกเขาพิมพ์อะไรกันเราก็ตาม
อ๋อเขา
ลองเปิดดู
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ คนก็จะมีคนบอกรหัสเต็มโลกไปหมด แต่ก็คือเราทำแบบนี้ก็คือทำท่าทางใส่กับตัวยมทูตแล้วเราจะได้รหัสมาถูกไหม
อ่ะ
ใช่
อ่า รูปแบบก็คือ
ใช่ใช่
ลองมาเนี่ยมันลองกดที่ตัวแรกอ่ะ
แบบนี้ เนี่ยตัวแรกของกูเป็นตัวนี้
อันข้างล่าง Exclusive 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 ข้างล่าง
อ๋อ Exclusive อ่ะ กดปุ๊บ
ตัวข้างล่างอืม
ไอ้สามตัวข้างล่างคือตัวเลขของตัวเลขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ๋อ อันนี้ของผมเป็นตรงนี้
ข้างบนจะเป็นสอนภาษาอังกฤษ
คือ คือไอ้ตัวด้านหน้าอักษรภาษาอังกฤษเราสามารถก๊อปคนอื่นมาได้ในโลก
อ๋อ
แต่ตัวเลขอะเรามาหาจากอันเนี้ยแหละ
โอเค คือตัวแรกเราต้องหาจากตัว Exclusive รายชื่อยมทูต
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
แต่ต้องทำท่าทางมันก็จะบอกตัวเลขเรา
โอเคแล้วหลังก็คือหลังจากเราได้โค้ดกับได้ตัวเลขเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาให้เราเอาไปแลกแล้วเราได้อะไรอะครับ
ก็คือเราต้องไปพิมพ์ในช่องโลกต่อนะเราต้องเอาภาษาอังกฤษตามด้วยขีดแล้วก็โค้ดที่เราหามาได้ พิมพ์ไปที่ช่องโลก
อ๋อ
อ่ะตรงนี้ได้เลยอ่ะ
แล้วมันจะส่ง มันจะส่งกล่องไอ้ที่ ไว้แลกรางวัลกิจกรรมอ่ะเป็นแพ็คเลือกมาทางจดหมายหนึ่งกล่อง
อ๋อ
เท่านี้ละครับ
ก็คือจะได้เป็นของที่เราจะเอาไว้แลกของในกิจกรรมนะครับพวกหมวกอะไรอย่างนี้
อันนี้
ใช่
ก็
พวกเบสต่างๆวิสาดเบสแบทเบส
เดี๋ยวลองทำเนี่ย
ไม่เป็นไรก็อันนี้คร่าวๆก่อน
เดี๋ยวลองทำให้ดูเลยก็ได้
ก็หมุน
นี่ถ้าหมุนถ้าหมุนไอ้ปันเอ้ยถ้าประกายไอดอล
อ๋อไอดอลไอดอล ไอดอลไอดอล
ถ้าน่าถ้าน่าจะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะไอดอลนี่มันอันไหนวะ
อันข้างล่างบรรทัดสอง
จิ้วจิ้วจิ้วอ๋อ
ต่อจากลูกโป่ง
ปากกายไอดอลนี่อ่ะบอกแล้วสองสอง
ขึ้น อ่าสองแล้วทีนี้เดินมา
เนี่ยเราก็จำไว้
มา
โอเค
ตามมาฉลอง Halloween แล้วตามมาตัวไม้กวาด
ได้ครับกำลังกดไป
ตัวที่สองนะครับ
ได้ครับ
อ่าตัวนี้น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นบอลลูน
อันนี้เป็นบอลลูนนะ
อ่าไม่ติด
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ยเป็นเต้นเหมือนกันเป็นประกายไอดอลเหมือนกัน
โอเคเป็นตัวไม้กวาดนะกดเป็นบอลลูนใช่ไหม
ประกายไอดอลประกายไอดอล
บอลลูนเอาปากกายไอดอลเหมือนกันนี่ปึ๊บ
ขึ้นมา
อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อกี้เราได้เลขสองมาแล้วนะเพื่อนๆทีนี้เราได้เลขแปดมาแล้วตอนนี้เราขาดตัวสุดท้ายแล้วก็กดไปที่ Exclusive ตัวที่สามอ่า
อ่าแล้วไปตัวสุดท้าย ใช่
โอเค ปึ๊บอยู่หลัง อยู่หลังห้องสมุดนี่เองโอเคแล้วก็มาถึงจุดที่สามนะครับที่เป็นตัว Exclusive ใช้ท่าอะไรประเดิมท่าเดิมปะเนี่ย ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หาท่าอยู่นะเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง
มันต้องสุ่มท่าไปอะ
เออเออ
ใช่
ไม่รู้ว่า
มันกดท่าไปเรื่อย
อ่าเจอแล้วเจอแล้วท่าอ้อนสองแปดสามอ่าเราได้เลขมาแล้วทั้งหมดเป็นสองแปดสาม
อ่า โอเค
แล้ว
ๆทีนี้เราไปที่ช่องโลก
ครับ ก็คือเข้ามาที่ช่องโลก
ทีเนี้ยที่ อืม ไอภาษาอังกฤษอะไอที่ตัวแรกอะมันยากมากยังไม่รู้วิธียังแกะไม่ออก
<laughs> แล้วเรา
เราก็ก๊อปเข้ามา
J
แป๊บนึง
E M E S ใหญ่ U I S F A I T T O U T P E T I T ขีดสองแปดสาม แล้วก็กด ส่งปึ้ง อ่ามาแล้ว
อืม
แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นของขวัญจากแจ็คมาก็คือกล่องนี้ อ่าแล้วนะครับเพื่อนๆพอเราได้กล่องมาแล้วก็คือในกล่องเนี่ยมันจะมีให้แลกเบสทั้งหมดเนี่ยอยู่หนึ่งกล่องแลกได้มาก็คือทั้งหมดห้าชิ้น ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชิ้นไหนก็ลองลงไปแลกนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูก็คือหลังจากเรา ทำไอตัวรหัสลับวิญญาณเราก็จะได้ตัวที่แลกเบสมาแล้วใช่ไหม อันที่สองก็คือปาร์ตี้ Halloween เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าลงแล้วมันก็จะได้คงได้ของอะไรพวกนี้มาโอเคนะครับ เอาแล้วนะครับแล้วเวลาเราจะลงไปหาของในกิจกรรมที่เราจะเอาไปแลกของนะครับก็คือเรากดเข้าปาร์ตี้ Halloween ในเวลาที่เป็นกิจกรรมนะ ก็ตอนนี้คือเข้าไปเลย ตอนนี้เพื่อนรออยู่ข้างในแล้วก็คือเนี่ยครับพอเราลงมานะฮะเราก็จะลงมาตีบอสในนี้เราก็จะได้ของรางวัลอะไรกันไปตามที่เขาแจกเนี่ยตามนี้ก็คือเราก็เอาขึ้นไปแลก ส่วนตัวมอนอื่นๆเราก็ยังคงตีได้นะครับแล้วคือบอสพวกนี้จะเกิดทุกๆสิบนาทีเพื่อนๆก็ต้องคอยดูตาม map ที่เขาบอกเราก็ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนำของไปแลกในตอนสุดท้าย พวกมอนที่อยู่ตาม map เนี่ยครับก็ตีแล้วก็ได้ของนะอย่างพวกเดวิลวิชิหรือพวกวินโกสหรือเนี่ยอีวิลดูดก็ตีแล้วก็ได้ของเหมือนกัน นี่นะครับก็จะเห็นว่า monster แต่ละตัวจะให้ item ที่เอาไปใช้แลกไม่เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆที่อยากได้ของชิ้นไหนก็ดูกันดีๆแล้วกันว่าต้องการชิ้นไหนก็ตี monster ให้ถูกตัวจะได้แลกของให้ถูกชิ้นนะครับ โอเคพอเราลงมาเรียบร้อยนะฮะในตัวเราก็จะเหมือนประมาณว่านี่ที่เราไปลงมาก็จะมีพวกนี้อยู่สิบหก สิบหกไปยืนตีบงตีบอสตีมอนธรรมดามานะ เราก็ทีนี้เราก็มาดูแล้วว่าเราอยากได้แลกอะไรบ้าง ก็มากดตรงแลกวิญญาณนะ ที่น่าสนใจเลยอันแรกที่พี่ปอนแลกไปแล้วก็คือ Deviling Hat มันเพิ่ม Magic Attack สอง P Attack สองเปอร์เซ็นต์ P Def ห้า ก็คืออันนี้คุ้มนะฮะดี อย่างอื่นก็
ควรต้องมีอะทุกอาชีพ
ใช่ อืมอันนี้ดีดีสำหรับทุกอาชีพก็ต้องมีแหละอันอื่นก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน แล้วแต่เท่แล้วที่เหลือมันเป็นกึ่งแบบ costume ใส่โชว์ละ แต่สำหรับไนท์อย่างพี่ปอนนี่น่าจะต้องโดนใช่ไหมฮะชุด ชุดอ่านเปโกเปโก้
ใช่ อยากได้ปิโกะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะทัน
ใช้ ใช้เยอะอยู่พอสมควรใช้เยอะอยู่พอสมควร
ไม่ได้ยากมากจนเกินไป
อืม ที่น่าสนใจอีกก็เป็นหางนะครับหางนี่คือมาเป็นหางอันที่สอง costume หางอันที่สองของเกมเลย ก็อันนี้ก็ คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆชอบหรือ costume ชิ้นไหนก็ลองมาเลือกเลือกดูเอานะครับแล้วก็เอาไปเลือกใช้ ยังไงตามนี้ก็คือแน่นอนแล้วผมก็คงจะกดแล้วก็แลกเจ้าหมวก Deviling มาก่อนเลยส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ลองดูว่าเล่นกิจกรรมไปแล้วเนี่ยมันมีอันไหนที่เราสามารถเอามาแลกได้อีกบ้างก็อาจจะแลกไป คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแต่ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง MellowMae ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ